กล่องนะครับ X10 Overland กับ X10 ตัวธรรมดานะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง X10 ของรัสเซียนะฮะ เป็นของแต่งของรัสเซียนะฮะ ประเทศรัสเซียนะฮะ จะไม่ใช่ของ CF Moto นะฮะเดิมของโรงงานนะฮะ จะเป็นของรัสเซีย ตัวนี้จะเป็นของ Overland นะฮะ เป็นของโรงงานเลย จะเป็นลักษณะนี้จะมีกล่อง2ใบนะฮะ ขนาดความจุจะใหญ่มากนะครับ ความจุจะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มาเทียบ2อันกันนะครับ เนี่ยนะฮะ ต้องดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะ ความใหญ่ตัวนี้ใหญ่ๆมากนะครับ ตัวนี้เราได้แปลงนะฮะจาก X10 มาใส่ X6 นะครับ แปลงหูจับข้างในใหม่นะครับ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ กล่องนะครับกล่อง CF นะฮะแจ้งเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ในเว็บไซต์นะฮะด้านหลังนะครับ ขอบคุณครับ